2563นะครับของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ที่มีเป้าหมายและนโยบายในการวางผังเมืองเนี่ยให้ครอบคลุมทั้งอำเภอนะครับทั่วทั้งประเทศนะครับในจังหวัดชัยนาทเนี่ยก็จะเป็นผังที่2นะครับ ปี 2561 เนี่ย ก็ดำเนินการวางผังเมืองรวมชุมชนสรรบุรีนะครับครอบคลุมทั้งอำเภอนะครับ พอมาปี 2563 เนี่ยก็จะเป็น พื้นที่ของมโนรมนะครับ ซึ่งตามพรบผังเมืองฉบับใหม่นะครับที่ประกาศใช้เมื่อเดือนพฤษภาคม 2562 เนี่ย ได้ประกาศใช้บังคับแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องขององค์ประกอบของผังเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ซึ่งแต่เดิมก็จะมีเฉพาะในเรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับแล้วก็ ระบบการคมนาคมขนส่งนะครับ พอพรบฉบับใหม่ประกาศออกมาก็จะมีในเรื่องของผังน้ำนะครับแล้วก็ผังในเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามาเพิ่มเติมเป็นต้นนะครับเพื่อให้องค์ประกอบเนี่ยมันมากขึ้นนะครับครอบคลุมในทุกมิติของผังนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ระบบและก็ขั้นตอนการวางผังเนี่ยก็ยังคงลักษณะเดิมนะครับก็คือมีการศึกษากระบวนการวิเคราะห์นะครับ มีการศึกษาจากกรอบนโยบายการพัฒนานะครับตั้งแต่ระดับประเทศระดับภาคระดับจังหวัดนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อย่างกรณีของจังหวัดชัยนาทนะครับ เมื่อถอดนโยบายนะครับแล้วก็ ต่างๆออกมา เป็นลักษณะวิสัยทัศน์นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ วิสัยทัศน์จังหวัดชัยนาทก็คือเมืองเกษตรมาตรฐานนะครับ ย่านท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้มุ่งสู่สิ่งแวดล้อมสมดุลและสังคมเป็นสุขนะครับอันนี้ก็เป็นวิสัยทัศน์ ของจังหวัดชัยนาทที่ถอดมาจากกรอบนโยบายการพัฒนาในระดับต่างๆไล่มาตั้งแต่ระดับประเทศนะครับระดับภาคระดับกลุ่มจังหวัดแล้วก็ระดับจังหวัดนะครับ ซึ่งวิสัยทัศน์นี้มันก็จะสะท้อนให้เห็นถึง ทิศทางความเป็นไปของจังหวัดชัยนาทนะครับที่เน้นในเรื่องของการเกษตรที่มีมาตรฐานนะครับส่งเสริมคุณภาพ สิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตของชาวเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ เมื่อได้ข้อสรุปแล้วเนี่ยก็จะให้คณะกรรมการชุดต่างๆนะครับพิจารณานะครับ แล้วก็นำไปติดประกาศให้ประชาชนได้รับทราบ และยื่นคำร้องคัดค้านหรือว่าเห็นชอบนะครับถ้ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีลักษณะของ ความ ในของชัยนาทไม่ค่อยจะมีประเด็นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าของพื้นที่อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระยองชลบุรีและจังหวัดที่ใหญ่ๆก็จะมีข้อขัดแย้งมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันค่อนข้างจะมากนะครับ ซึ่งนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาระดมความคิดเห็นในเรื่องของการประชุมรายสาขานะครับว่าในสาขาด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มการค้าและบริการนะครับ ในเรื่องของการอุตสาหกรรมนะครับในเรื่องของการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์นะครับ กลุ่มเกษตรกรรมและทรัพยากรธรรมชาตินะครับกลุ่มการท่องเที่ยวและศิลปวัฒนธรรมนะครับซึ่งอันนี้มันก็จะต้องสอดคล้องกับบริบทของจังหวัดชัยนาทนะครับจึงเป็นที่มาของการประชุมในวันนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะให้คุณณัฐศักดิ์นะครับ ซึ่งเป็นนักผังเมืองเนี่ย ได้ชี้แจงนะครับในเรื่องของ ผังเมืองนะครับ ในกรอบที่ดำเนินการมา เบื้องต้นเนี่ยว่าเป็นยังไง แล้วก็จากนั้นนะครับจะเป็นเวทีให้ท่านได้ระดมความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ตอบข้อซักถามต่างๆครับ ขอเปิดประชุมขอบคุณทุกท่านครับ
ครับก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมนะครับณัฐศักดิ์ ลายพลนักผังเมืองสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับ วันนี้เป็นการระดมความคิดเห็นรายสาขานะครับ สาขาเกษตรอุตสาหกรรมการค้าบริการและการท่องเที่ยวนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากทำให้ทุกท่านเนี่ยในที่ประชุมเนี่ยเข้าใจในเรื่องของผังเมืองก่อนว่าจังหวัดชัยนาทเนี่ยผังเมืองมีอะไรบ้างประโยชน์มันคืออะไรแล้วเราดำเนินการยังไงบ้างนะครับ สั้นๆประมาณสัก 40 กว่านาทีนะครับ แล้วก็ จะระดมความคิดเห็นในระดับต่อไปนะครับ ก็ขอเจ้าหน้าที่คุณศักดาศรีฉ่ำนะครับ พูดถึงภาพรวมของผังเมืองในจังหวัดชัยนาทครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะไปได้ไวเลยนะครับเกี่ยวกับการวางผังเมืองในจังหวัดชัยนาทนะครับ มาเริ่มตรงนี้ว่าการวางและจัดทำผังเมืองรวมคืออะไรนะครับการวางและจัดทำผังเมืองรวมเนี่ยก็คือการวางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินในอนาคตนะครับ โดยแบ่งเป็นประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัยนะครับพาณิชยกรรมอุตสาหกรรม ชนบทและเกษตรกรรมหรือแม้แต่ที่เว้นว่างนะครับที่โล่งเพื่อนันทนาการ เพื่อจัดระเบียบ พื้นที่ดินในการใช้ประเภทต่างๆครับให้มีความเป็นระเบียบสวยงามนะครับมีความสะดวกสบายรวมถึงมีการรองรับการขยายตัวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของชุมชนนั้นๆนะครับ ประกอบกับการวางผังเนี่ยสิ่งที่ควบคู่กันไปเลยนะครับก็คือมีการกำหนดโครงข่ายคมนาคมขนส่งนะครับ เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงทั้งภายนอกและภายในพื้นที่นะครับที่จะเข้ามา ประกอบพื้นที่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ประเภทของผังนะครับแบ่งออกเป็น6ประเภทด้วยกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ประเภทที่1ก็คือผังประเทศนะครับก็คือเป็นผังที่จัดทำโดยกำหนดภาพรวมระดับประเทศนะครับเป็นผังเชิงนโยบาย ผังที่2ก็คือผังภาคนะครับ ก็เป็นผังที่แบ่งตามภูมิภาค ภูมิศาสตร์ของประเทศในภาคต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นผังภาคเหนือผังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผังภาคกลางผังภาคใต้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผังที่3นะครับคือผังเมืองรวมจังหวัดนะครับก็คือเป็นผังที่ทำในระดับจังหวัดเป็นการกำหนดบทบาทความสำคัญของเมืองนะครับตลอดจนมีการกำหนดโครงข่ายคมนาคมขนส่งภายในจังหวัดนั้นๆเข้าไปด้วยนะครับซึ่งตัวอย่างนี้ก็คือเป็นผังเมืองรวมจังหวัดชัยนาทนะครับซึ่งเราประกาศบังคับใช้ไปแล้วในปี 60 ครับ ผังที่4ก็คือผังเมืองรวมนะครับผังเมืองรวมก็คือผังที่ จัดวางและจัดทำผังในระดับเมืองนะครับได้แก่ในเขตเทศบาลเมืองนะครับ หรือเทศบาลตำบลที่มีความหนาแน่นในด้านการค้าหรือชุมชนที่ก่อตัวหนาแน่นนะครับ ก็สามารถวางผังรวมได้นะครับ ก็คือผังรวมนี้จะประกาศเป็นกฎหมาย อันนี้ก็คือเป็นผังที่เราจะดำเนินการวางผังเมืองรวมชุมชนมโนรมนะครับ อันนี้ก็คือผังเมืองรวมตัวนี้นะครับ ผังที่ 5 ก็คือผังชุมชนเทศบาลนะครับ และอบตนะครับ เป็นการวางจัดทำผังเนี่ย ในแนวทางการพัฒนาชุมชนไม่ประกาศเป็นกฎหมายนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ได้ดำเนินการวางแล้วนะครับ ผังสุดท้ายก็คือผังเมืองผังเฉพาะนะครับ เป็นการวางจัดทำผัง ในการลงรายละเอียดในแต่ละพื้นที่ที่สำคัญนะครับ เช่น ผังเฉพาะเกาะเต่า ผังเฉพาะด่านชายแดนที่มีย่านการค้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กฎหมายตามพระราชบัญญัติผังเมืองนะครับ ปี 2562 นะครับ ได้บัญญัติไว้ว่านะครับ มาตรา 37 นะครับ ในกรณีที่ผังนั้นประกาศบังคับใช้ในพื้นที่แล้วนะครับ มาตรา 37 ระบุไว้ว่ากรณีเจ้าของที่ดินหรือผู้ครอบครองที่ดินที่ใช้ประโยชน์ที่ดินมาก่อนที่ผังเมืองจะประกาศบังคับใช้ในพื้นที่นั้นๆนะครับ จะให้ใช้ประโยชน์ที่ดินนั้นต่อไปหมายถึงว่ากฎหมายไม่มีผลย้อนหลังกับผู้ที่ประกอบกิจการต่างๆในพื้นที่ดิน ของตนเองนะครับ ไม่สามารถไปรื้อถอนหรือว่ายกเลิกกิจการต่างๆของท่านที่ดำรงมาก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับ จนกว่าจะกฎหมายผังเมืองประกาศบังคับใช้นะครับ ส่วนโทษระวางจำโทษตามมาตรา 105 นะครับ ได้ระบุไว้ว่า เมื่อผังเมืองประกาศในพื้นที่ มีผลบังคับใช้ในพื้นที่นั้นแล้วนะครับ ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบตามของผังเมืองนะครับ หรือเงื่อนไขต่างๆ มีโทษระวางจำคุก1 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ อันนี้คือ มาตราโทษของพระราชบัญญัติผังเมืองปี 62 นะครับได้กำหนดไว้ มาดูตัวอย่างและองค์ประกอบของผังนะครับ ผัง เมื่อประกาศเป็นกฎกระทรวงแล้วก็จะมีวัตถุประสงค์ของผัง มีแผนที่แสดงเขตผังนะครับ มีแผนผังต่างๆนะครับ และการประกอบแผนผัง ข้อกำหนด และนโยบายมาตรการและวิธีการดำเนินการนะครับ มาดูแผนผังว่า ในแผนผังเนี่ย ทั้ง4ส่วนมีอะไรบ้างนะครับ ผังที่1เป็นผังที่คุ้นตานะครับ ก็คือเป็นผัง การใช้ประโยชน์ที่ดินในอนาคต หรือผังสีที่เราเรียกว่าผังสีนะครับ จะกำหนดโซนสีต่างๆ ตามประเภทที่ดินที่หลากหลาย ในการใช้ประโยชน์ที่ดินนั้นๆนะครับ อย่างตัวอย่างที่นำเสนอนี้ก็คือผังเมืองรวมเมืองชัยนาทนะครับ ผังที่2ก็คือผังแสดงโครงข่ายคมนาคมและขนส่งนะครับ ผังที่3ก็คือผังแสดงที่โล่งนะครับ เป็นผังแสดงเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแหล่งน้ำต่างๆ ทิศทางการระบายน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผังที่4ก็คือ แผนผังแสดงกิจการสาธารณูปโภคสาธารณูปการนะครับ ก็คือจะกำหนดที่ตั้งว่าที่ใดเหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น พื้นที่ ที่จะกำหนดไว้เป็นโรงผลิตน้ำประปานะครับสถานีดับเพลิงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ของหน่วยงานภาครัฐ ในการวางจัดทำผังนะครับ ขั้นตอนมีทั้งหมด 8 ขั้นตอนนะครับ วันนี้เราประชุมกลุ่มย่อยรายสาขา ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนที่1ครับ ก็คือขั้นตอนการสำรวจกำหนดเขตผัง วิเคราะห์และจัดทำผังร่างนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่างๆ ก็มีการประชุมคณะที่ปรึกษารับฟังความเห็นประชาชน ขั้นตอนทั้ง 8 ขั้นตอนนี้นะครับ กว่าผังจะประกาศบังคับใช้นี่ก็ใช้เวลาประมาณ อย่างน้อย 2 ปีครับถึงจะประกาศบังคับใช้ มาดูการวางผังในจังหวัดชัยนาทนะครับ ผังเมืองรวมในจังหวัดชัยนาทมีทั้งหมด 8 ผังด้วยกันนะครับ มี 5 ผังที่ประกาศบังคับใช้ไปแล้วนะครับ ส่วน 3 ผัง ที่อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ ก็มีอยู่จำนวน 3 ผังนะครับ มีรายละเอียดอย่างนี้นะครับ ผังที่ 1 ที่ประกาศบังคับใช้แล้วก็คือผังเมืองรวมจังหวัดนะครับ ประกาศบังคับใช้เมื่อ 31 มกราคม ปี 60 นะครับ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งจังหวัดชัยนาทเลยนะครับ ผังที่ 2 คือผังเมืองรวมเมืองชัยนาทครอบคลุมพื้นที่เขตชุมชน เมืองชัยนาทและก็โดยรอบนะครับ บางส่วน ประกาศเมื่อปี 53 ครับ ผังที่ 3 คือผังเมืองรวมเมืองวัดสิงห์ท่าซุงครับ ผังนี้จะครอบคลุมพื้นที่ ชุมชนเมืองของวัดสิงห์และก็บางส่วนของตำบลท่าซุงจังหวัดอุทัยนะครับ เป็นผังเดียวที่มีพื้นที่คาบเกี่ยว2จังหวัดนะครับ ผังที่ 4 ก็ผังเมืองรวมชุมชนสัพยานะครับ ประกาศปี 62 เช่นเดียวกันครับ ผังสุดท้ายก็คือผังเมืองรวม ชุมชนสามงามฟ้าโบสถ์นะครับ ก็ประกาศไล่เลี่ยกันกับผังรวมสัพยาปี 62 เหมือนกันครับ ส่วนผังเปิดใหม่นะครับดำเนินการอยู่มี 3 ผังด้วยกัน ก็มีผังเมืองรวมชุมชนหันคานะครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนกฎหมายรอประกาศบังคับใช้ครับ ผังเมืองรวมสรรคบุรีนะครับ อันนี้ก็ครอบคลุมพื้นที่ทั้งอำเภอเหมือนกันนะครับ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งอำเภออยู่ระหว่างการดำเนินการครับ สุดท้ายก็คือผังเมืองรวมชุมชนมโนรมนะครับ ที่เรามาประชุมครั้งนี้ครอบคลุมพื้นที่เขต ทั้งตำบลทั้งอำเภอนะครับโทษทีทั้งอำเภอมโนรมนะครับ อยู่ระหว่างการดำเนินการครับ ขั้นตอนที่1ครับ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับ จะมองเห็นภาพว่าผังใหญ่ก็คือผังเมืองรวมจังหวัดชัยนาทนะครับ ส่วนผังที่ประกาศบังคับใช้อีก ไปแล้วนะครับ มีผลบังคับใช้ไปแล้ว4ผัง ก็คือเป็นผังย่อยที่อยู่ในผังจังหวัดนั้นๆนะครับ ส่วนด้านบนที่ทำไฮไลท์ลูกศรก็คือเป็นพื้นที่ที่จะวางผังชุมชนมโนรมทั้งอำเภอครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะมีผังสีขึ้นมาอีก1ผังนะครับ อันนี้คือภาพรวมของผังเมืองจังหวัดนะครับ แบ่งเป็นโซนสีต่างๆ พื้นที่จะวางผังก็คือในพื้นที่อำเภอนะครับอำเภอมโนรมอยู่ทางด้านเหนือของผังนะครับ เมื่อซูมเข้าไปแล้วนะครับ พอตัดเป็นอำเภอเนี่ย จะทำความเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือ ทุกวันนี้เราใช้กฎกระทรวงผังเมืองรวมจังหวัดชัยนาทนะครับ พื้นที่ใดที่อยู่ในอำเภอมโนรมเนี่ยจะต้องไปดูกฎระเบียบหรือข้อบังคับตามผังเมืองของผังเมืองรวมจังหวัดนะครับ ซึ่งกำหนดโซนสีไว้แต่ละพื้นที่ด้วยกันครับ มี4โซนสีนะครับ สีชมพูก็คือพื้นที่ ชุมชนนะครับ สีม่วงนะครับ ก็คือพื้นที่อุตสาหกรรมและคลังสินค้านะครับ ส่วนโดยรอบก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ชนบทและเกษตรกรรม แล้วก็จะมีสีเขียวอ่อนพื้นที่ร่วมพัฒนาการก็คือเขาแหลมอยู่1บริเวณนะครับ สีชมพูเนี่ยก็จะบุไปตรงพื้นที่ของ เขตชุมชนเทศบาลตำบลหางน้ำนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งแห่งก็เป็นเทศบาลตำบลคุ้งสำเภาที่กำหนดเป็นพื้นที่ชุมชนนะครับ แต่ณวันนี้เราปฏิบัติตาม กฎกระทรวงของผังเมืองรวมจังหวัดชัยนาทแต่ถ้าเราดำเนินการวางและจัดทำผังชุมชนมโนรมแล้วนะครับ เมื่อประกาศบังคับใช้แล้วโซนสีนี้เราก็จะยกเลิกไปนะครับ เราก็จะมาใช้แบ่งการใช้ประเภทการใช้ประโยชน์ที่ดินใหม่นะครับ มีหลายโซนสีด้วยกัน อาจจะเป็นสีเหลืองสีส้ม สีแดง ก็ขึ้นแล้วแต่บริเวณนั้นที่ใดเหมาะสมนะครับ ในการวางผังนะครับ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ มีการนำแผนพัฒนาจังหวัดนะครับ แผนพัฒนาอำเภอนะครับ เป็นตัวมากำหนดทิศทางและวิสัยทัศน์ในการจัดทำผังเพื่อให้ไปในทิศทางที่สอดคล้องกันนะครับ ผมจะขออันนี้นำเสนอขอบเขตวางผังนะครับ ก็คือพื้นที่ทั้งอำเภอมโนรมทั้งอำเภอเลยนะครับ พื้นที่ประมาณ 225.64 ตารางกิโลเมตรนะครับ พื้นที่ประมาณ 140,000 ไร่เศษนะครับ ท้องที่วางผังควบคุมทั้งหมด 7 ตำบลครับ ได้แก่ตำบลคุ้งสำเภา วัดโคก ศิลาดาน ท่าฉนวน อ่างน้ำสาคร แล้วก็ ไร่พัฒนาครับ มีอบทอยู่ในเขตผังทั้งหมด 8 อบทนะครับ แบ่งเป็น 4 เทศบาลตำบล และก็ 4 องค์การบริหารส่วนตำบลครับ สภาพพื้นที่วางผังนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการเกษตร มีแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ มีถนนโครงข่ายคมนาคมสายหลักก็คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1และทางหลวงแผ่นดินหมายเลข32 สายเอเชียนะครับ แล้วก็จะมีทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3265 และ 3212 นะครับ ในการเชื่อมโยงเข้าถึงพื้นที่ ทั่วถึงทุกตำบลนะครับ อันนี้แสดงภาพปัจจุบันของโครงข่ายคมนาคมครับ พื้นที่วางผังนะครับ ในอำเภอมโนรมก็อยู่ในเขตพื้นที่ชลประทานนะครับ สังเกตได้ว่าที่เป็นไฮไลท์สีน้ำตาลสีชมพูนี่ก็คือพื้นที่เขตชลประทานนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตชลประทาน แล้วก็มีบางส่วนที่อยู่นอกเขตชลประทานด้วยกันก็คือตำบลไร่พัฒนา และก็บางส่วนของพื้นที่ตำบลอู่ตะเภานะครับ ที่อยู่นอกเขต นี่แสดงการทิศทางการไหลของน้ำนะครับ จากแม่น้ำเจ้าพระยาและก็ลำน้ำสาขาของคลองชลประทานต่างๆนะครับ ในการกำหนดผัง เศรษฐกิจสังคมประชากรนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ประชากรในอำเภอมโนรมก็จะมีประมาณ 32,300 กว่าคนนะครับ การตั้งถิ่นฐานนะครับ บ้านเรือนนะครับ เป็นจุดสีเหลืองๆนี่ครับ เป็นไฮไลท์สีเหลืองๆนี่ก็คือเป็นตัวอาคารที่อยู่อาศัยนะครับ จะเรียงรายไปตามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ ทางหลวงที่สำคัญนะครับ กระจายไปทั่ว แต่ละตำบลนะครับ แต่ก็จะมีการหนาแน่นอยู่ประมาณสองชุมชนด้วยกันนะครับ ชุมชนที่ 1 ก็คือชุมชนคุ้งสำเภานะครับ ชุมชนที่ 2 ก็คือหางน้ำสาครนะครับ ดูสภาพโดยรวมนะครับ อันนี้คือการ ชุมชนคุ้งสำเภาที่มีบ้านเรือนเกาะกลุ่มตามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ และทางหลวงที่สำคัญ ครับเมื่อเก็บตัวอาคารการใช้ประโยชน์ที่ดินแล้ว เราก็จะระบุ ว่าอาคารแต่ละประเภทนั้น ทำกิจการใดบ้างนะครับ อย่างสีเหลืองก็เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ สีแดงก็เป็นการพาณิชย์นะครับ สีเทาก็จะเป็น สถาบันศาสนานะครับ วัดวาอารามต่างๆครับ สีเขียวก็ประกอบก็เป็น โรงเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือภาพพื้นที่ครับ ก็เป็นเขตชุมชนของคุ้งสำเภา ครับ อันนี้ภาพพื้นที่โดยรอบครับ ชุมชนที่ 2 คือหางน้ำสาครนะครับ ก็แสดง เป็นการใช้ประโยชน์ที่ดินต่างๆ อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ จะมีบ้านเรือนเกาะกลุ่มตามถนนสายหลักนะครับ และชุมชนเดิมข้างวัดหางน้ำสาครครับ ภาพพื้นที่เป็นย่านการค้าที่สำคัญครับ และบ้านเรือนหนาแน่นบริเวณช่วงหลังนะครับ หลังวัดหางน้ำสาครครับ ในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ อำเภอมโนรมก็จะมีเขาอยู่2ลูกด้วยกันนะครับ ก็มีเขาแหลม และก็บางส่วนของเขาหลวงที่เป็นเขตติดต่อกับตำบล ตาคี ของอำเภอตาคีนะครับ และจากการสำรวจแหล่งน้ำก็มีหลากหลายแหล่งน้ำทั้งแหล่งน้ำธรรมชาติและแหล่งน้ำที่เป็นสระขุดขึ้นมานะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำครับ มีหลากหลาย มีกระจายอยู่ครอบคลุม ทุกพื้นที่นะครับ อย่างเช่นบึงกระทะนะครับ บึงสนุน บึงหลั่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมีโรงสีอุตสาหกรรมกระจายอยู่นอกพื้นที่นะครับ ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข32 และหมายเลข1 หมายเลข161นะครับ มีอย่างเช่นโรงสี มโนรมธัญกิจนะครับ มาสันไลท์ แล้วก็บริษัทงานรองเท้านะครับ มโนรมฟู้ดแวร์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โรงนม โรงหล่อเหล็ก แถวไร่พัฒนานะครับ โรงสีทรัพย์ธงทอง ทางสายเอเชียครับ แล้วก็สหกรณ์การเกษตรนะครับ ศักยภาพของพื้นที่นะครับ โดยสรุป โดยรวมก็จะเป็นพื้นที่ที่ มีศักยภาพทางด้านการคมนาคมขนส่งนะครับ มีการเชื่อมโยงเข้าออกพื้นที่ได้อย่างสะดวกนะครับ ทั้งมีการก่อสร้างสะพานใหม่ข้ามไปยังอุทัยธานีนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข32นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1ที่เชื่อมโยงพื้นที่ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ เป็นแหล่งน้ำทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์นะครับ มีการระบายน้ำของสำนักงาน โครงการส่งน้ำมโนรมนะครับเข้าถึงพื้นที่การเกษตรครับ มีพื้นที่ดินที่มีศักยภาพในการปลูกพืชผักหลากหลายนะครับ ทั้งการทำนาและพืชไร่และ สวนผลไม้และ ผักสวนครัว ครับ ข้อจำกัดก็คือเป็นแหล่ง การเกษตรนะครับ ซึ่งขาดไม่ได้ก็คือจะมีการใช้สารเคมีในพื้นที่นะครับทำให้เกิดการตกค้างของสารเคมีในพื้นที่นั้นๆนะครับ มีการระบาย น้ำเสีย ลงสู่พื้นที่นะครับ จาก โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ข้างเคียงและก็ในพื้นที่เองนะครับ แล้วก็ปัญหาน้ำท่วมนะครับในพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ปัญหาภัยแล้งนะครับ ไม่ พื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานเช่นไร่พัฒนานะครับก็ประสบปัญหาภัยแล้งขาดน้ำใช้ในฤดูแล้งครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องศักยภาพก็คือมีเมืองโบราณอู่ตะเภานะครับ ซึ่งจะเป็นข้อจำกัดในการพัฒนาในพื้นที่นั้นๆนะครับ แล้วก็มี คลองอนุสานะครับผ่ากลางพื้นที่ของผังน้ำสะกองซึ่งเป็น CBD แหล่งที่หลักของผังนะครับทำให้การขยายตัวทั้งซ้ายทั้งขวาของริมฝั่งคลองนะครับ ไม่สัมพันธ์กันนะครับ มีแนวส่งครับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ทำให้เป็นข้อจำกัดในการพัฒนา พื้นที่ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข32ครับ ครับผมขอจบการนำเสนอครับ แต่ ต่อไปนี้ อยากให้ท่านได้รับชมนะครับวิดีโอเกี่ยวกับผังเมืองเพื่อเพิ่มความเข้าใจในเรื่องการวางผัง มากขึ้นครับใช้เวลาไม่นานครับสักครู่ครับ
ผังเมืองที่มีผลในทางปฏิบัติตามกฎหมาย ได้แก่ผังเมืองรวม หมายถึง นโยบายแผนผังและโครงการ รวมทั้งมาตรการควบคุมโดยทั่วไป เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาและการดำรงรักษาพื้นที่เมืองหรือชนบท โดยทั่วไปผังเมืองรวมจะแบ่งการใช้ประโยชน์ที่ดินออกเป็น 9 โซนหลักได้แก่ เขตสีเหลืองที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อย เขตสีส้มที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลาง เขตสีแดง ที่ดินประเภทพาณิชยกรรมและที่อยู่อาศัยหนาแน่นมาก เขตสีน้ำตาล ที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นมาก เขตสีเขียว ที่ดินประเภทชนบทและเกษตรกรรม เขตสีเขียวอ่อน ที่ดินประเภทที่โล่งเพื่อนันทนาการและการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม เขตสีเขียวมะกอก ที่ดินประเภทสถาบันการศึกษา เขตสีเทาอ่อน ที่ดินประเภทสถาบันศาสนา เขตสีน้ำเงิน ที่ดินประเภทสถาบันราชการ การสาธารณูปโภคและสาธารณูปการ นอกจากนี้ในบางเมืองซึ่งมีกิจกรรมที่มีลักษณะเฉพาะ อาจมีการกำหนดโซนการใช้ประโยชน์ที่ดินเพิ่มเติม เช่น เขตสีม่วง ที่ดินประเภทอุตสาหกรรมและคลังสินค้า เขตสีม่วงอ่อน
ระบบการใช้ประโยชน์ที่ดินโครงไก่คมนาคมขนส่งและ บริการสาธารณะต้องมีประสิทธิภาพแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าผังเมืองเนี่ยเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับถนนระบบการสาธารณะนะครับสิ่งสำคัญสุดท้ายเลยมันจะบอกว่ารองรับและสอดคล้องกับการขยายตัวของชุมชนในอนาคตแสดงว่าผังเมืองเนี่ยเราวางผังเนี่ย10 ปี 20 ปีนะครับไม่ใช่วันนี้เราวางไว้เนี่ยรองรับ 10-20 ปีนะครับอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกว่า ผังประกาศเนี่ยสิ่งที่เกิดมาก่อนเราจะไม่บังคับใช้นะครับบังคับใช้ตั้งแต่วันประกาศนะครับ สีของผังเมืองนะครับมีประมาณ23สีนะครับ ดูได้จากที่เอกสารที่แจกนะครับในนี้มีประมาณ23สีมีเยอะมากนะครับแต่ว่าสีสำคัญน่ะที่เราใช้นะครับมีอยู่ประมาณ9สีนะครับเหลืองส้มแดงเขียวม่วง เขียวมะกอกเทาน้ำเงินเขียวอ่อนนะครับผมอยากให้ทุกท่านน่ะจำง่ายๆครับว่ามันมีอยู่5กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือกลุ่มที่อยู่อาศัยครับเป็นเหลืองส้มแดงหมายถึงยังไงครับคือเราส่งเสริมให้3สีเนี่ย โซน3สีเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยในอนาคตโดยแบ่งระดับของมันเป็นสีเหลืองเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยก็คือบ้านที่เกาะกลุ่มกันกระจายตัว สีส้มคือหนาแน่นปานกลางคือเริ่มเกาะกลุ่มกันขึ้นมามากสักนิดหนึ่งครับส่วนสีแดงคือมันเขียนเลยครับพาณิชยกรรมกับที่อยู่อาศัยหนาแน่นมากคือบ้านเกาะกลุ่มกันอย่างมากหรือเป็นส่วนที่เป็นพาณิชยกรรมของเมือง CBD มีธนาคารร้านขายทองร้านขายของชำนะครับอันนี้คือเป็นกลุ่ม ที่1เหลืองส้มแดงครับกลุ่มที่2สีเขียวชนบทและเกษตรกรรมนะครับก็คือเป็นสีเขียวคือไม่อยากให้ทุกท่านมองภาพว่ามันเป็นนาครับพูดถึงสีเขียวเนี่ยแต่ทุกท่านจะคิดว่าเป็นนาทำอะไรไม่ได้ถูกไหมครับแต่จริงเนี่ยสีเขียวเนี่ยทำได้หลายอย่างอย่างเช่นกิจการพาณิชย์ก็ได้นะครับที่ไม่ใช่ขนาดใหญ่โรงงานอุตสาหกรรมก็ได้แต่ไม่ใช่มีมลพิษต่อชุมชนนะครับ อันนี้ครับอยากให้ทุกท่านทราบไว้ว่าสีเขียวเนี่ยไม่ใช่ทำนาได้อย่างเดียวชาวบ้านบางทีคิดว่าห้ามทำทุกอย่างเลยนอกจากนาบ้านเรือนก็สร้างได้ปกตินะครับอันนี้ให้ท่านเข้าใจไว้นะครับ โซนสีม่วงโซนที่3อุตสาหกรรมและคลังสินค้าคือเรากำหนดโซนนี้เป็นอุตสาหกรรมเลยอุตสาหกรรมทุกประเภทมาลงในโซนนี้ได้นะครับ ส่วนกลุ่มที่4เป็นสถาบันต่างๆครับก็คือวัดโรงเรียนสถาบันราชการคือกลุ่มที่4กลุ่มที่5คือที่โล่งเพื่อพัฒนาการและรักษาสิ่งแวดล้อมหมายถึงไงหมายถึงว่าที่ที่เป็นห้วยหนองคลองบึงเขาสวนสาธารณะสนามกีฬาหรือที่ที่เราจะอนุรักษ์ไว้อย่างเช่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เราคิดว่าสมควรจะอนุรักษ์ไว้เราก็ใส่เป็นสีเขียวอ่อนได้อันนี้เป็น5กลุ่มนะครับ นะฮะเนี่ยครับถ้าเป็นสีเหลืองนะครับบ้านก็จะเป็นกระจายตัวหนาแน่นน้อยนะครับพอสีส้มก็หนาแน่นขึ้นตามความหนาแน่น density ของมันนะครับส่วนสีแดงเนี่ยเป็น CBD ของเมืองเป็นพาณิชยกรรมและที่อยู่อาศัยแน่นมากถ้าเรามองภาพในกรุงเทพเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นตึกแถวคอนโดอพาร์ตเมนต์ถูกไหมครับแต่ถ้าเราไปอำเภอมโนรมเนี่ยมันจะไม่มีพวกนี้แต่พาณิชยกรรมอยู่ตรงไหนก็คือสิ่งที่เป็นที่ตั้งของธนาคาร ร้านทองนะครับก็เป็น สีแดงครับผม ส่วนสีเขียวเป็นชนบทเกษตรกรรมครับก็เป็นที่ที่เหมาะสมมีคุณค่าในการทำเกษตรนะครับยังสังเกตว่าบ้านเรือนก็ยังอยู่อาศัยได้นะครับ ส่วนสีม่วงก็เป็นอุตสาหกรรมนะครับส่วนใหญ่ ในพื้นที่จะเป็นโรงสีซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนกลุ่มที่4วัดโรงเรียนสถาบันราชการก็ใส่สีไปตามหน่วยงานนะครับ กลุ่มที่5ที่โล่งนะครับอันแรกก็เป็นหนองนะครับอันนี้ก็เป็นหนองระแหงนะครับเป็นสวนสาธารณะเขาพองเห็นไหมครับก็ใส่สีเขียวอ่อนสนามกีฬาก็ใส่สีเขียวอ่อนนะครับ อันนี้ครับเป็นตัวอย่างสีของจังหวัดชัยนาทจากที่บอกไปนะครับมี10สีด้วยกันนะครับของชัยนาทมี10สีนะครับเห็นไหมครับสีแดงคืออยู่ตรงไหนครับก็คือ2ฝากของถนนวงโตหน้าศาลากลางครับกำหนดเป็นสีแดงสีส้มของเราก็เป็นพื้นที่ต่อเนื่องจากสีแดงนะครับรองรับขยายตัวส่วนสีเหลืองก็เป็นที่รองรับขยายตัวในอนาคตนะครับโดยรอบสีส้มเป็นพื้นที่ต่อเนื่องออกไปส่วนสีเขียวก็เป็นชนบทและเกษตรกรรมนะครับคือไม่ส่งเสริมส่งเสริมในเฉพาะสีเหลือง ให้จนเต็มก่อนแล้วถึงจะขยายไปนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผังเมืองเหมือนการระบายสี เหลืองส้มแดงคุณระบายได้หมดแต่ว่าสิ่งสำคัญคือมันต้องเหมาะสมกับหลักการกำกับผังเมืองด้วยนะครับซึ่งมาตรา 9 ของพรบฉบับ 62 นี่ครับเขาบอกเลยครับต้องจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของ ประชาชนมีส่วนร่วมประชาชนด้วยก็เลยมีการตั้งคณะทำงานทั้งหมด 8 ชุดนะครับโดยท่านโยธาธิการและผังเมือง ใน 8 อบทนะครับอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกไปนะครับแล้วก็มีประชุมรายสาขา 8 ที่ไปเมื่อตั้งแต่วันที่ 4 นะครับถึง 28 ที่ผ่านมานะครับแล้ววันนี้ครับเราถึงมีการประชุมกลุ่มย่อยรายสาขาเพื่อรับฟังความเห็นของท่านนะครับมาประกอบการวางผังนะครับ ขั้นตอนนะครับเราอยู่ในขั้นตอนที่1นะครับจากทั้งหมด 8 ขั้นตอนนะครับที่ใช้ระยะเวลา 2 ปีผมจะบอกว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรกเหมือน kick off เลยครับมารับฟังความเห็นจากนั้นเมื่อเราข้อมูลจากท่านเนี่ยเรารับทราบเสร็จก็มีประชุมประชาชนอีกครั้งหนึ่งอันนี้เขาเรียกติดประกาศ 15 วันนะครับจากนั้น ถ้าไม่มี ประเด็นอะไรนะครับก็ไปประชุมกรมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ติดประกาศ 90 วันนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยดูว่ามีข้อขัดแย้งไหมถ้าไม่มีข้อขัดแย้งเนี่ยก็ประกาศเป็นกฎหมายนะครับอันนี้จะเห็นว่าขั้นตอนที่รับฟังความเห็นนะครับมีหลายกระบวนการนะครับ อันนี้เป็นภาพที่เราไปประชุมกลุ่มย่อยมาครับตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 28 นะครับทั้ง 8